Monoblock
ครับ
ซิก หน้าหลัง370
หน้าหลังเลยจาน370นะทุกคนนะหน้าท้ายเลยเบรกอีกเท่าไหร่พี่ทัศน์
ฮะ เบรกก็550,000
เบรก550,000โอ้โหนี่ทะลุ600,000กว่าแล้วนะเพื่อนนะนี่ผมให้ดูอีกหนึ่งไฮไลท์นี่
ก็ Öhlins sub tank
เป็น โช้ค Öhlins sub tank เพื่อนอันนี้อยากรู้พี่ทัศน์ปกติคนขับ Fortuner เขาใส่โช้คอันนี้กันไหม Öhlins เนี่ยพี่
ก็ส่วนมากเขา ก็ใส่พวก Profender มั่งมันโหลดได้
ครับผมแนวซิ่งๆเนาะ
ตัวนี้มัน โหลดไม่ได้ตัวนี้มันได้
ครับ
standard
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น
spec
fitment เดิมรถถูกไหมพี่
ความสูงเท่าเดิม
คือทุกคันนะที่เราแต่งอ่ะไม่ว่าจะแพงแค่ไหนอ่ะคือใช้งานจริงหมดถูกไหมพี่
ใช่ใช้งานจริง
ครับผม บางคนอ่ะชอบบอกว่าแต่งแพงแบบไม่กล้าใช้หรอกไม่กล้าไปจอดหรอกแต่เราก็ใช้ทุกวันเนาะ
ก็ใช้แต่ว่า
ใช่ผมตามเฟซพี่พี่ก็ไปจอด นู่นนี่นั่นถูกไหมพี่
ก็เราก็ขับรถเล่นไปเรื่อยๆ
ปกติ ครับ
ปกติเราไม่นั่นแต่ว่าเราไม่เข้าไปลุยน้ำท่วมไปลุยขี้โคลนนะ
ครับผมครับผมแต่ถามลุยได้ไหมมันก็ลุยได้นะพี่เนาะเพราะมันทำมาเพื่อลุย
ลุยได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่าเบรกเราแพงอ่ะเราก็ไม่อยากไปลุยอย่างนั้นเวลาล้างแล้วมันลำบากไงใช่ไหม
เบรก ก็ล่อไปเกือบ600,000นะทุกคนนะ monoblock เนี่ย
มันก็ต้องรักษาเบรกด้วยเด็กหน่อยเผื่อ
ใช่ล้อแท้ด้วยนะล้อแสนกว่านะ
ใช่ล้อก็แท้เดี๋ยวเป็นรอยอีกอะไรเงี้ยมันคือทำให้แบบก็ต้องระวังนิดนึงก็ขับทางดำอ่ะจบง่าย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
ลุยนิดหน่อยน้ำท่วม
ครับผม ไปครับทุกคนไปรับชม Fortuner Legender กันเลยครับผมไปหาทางพี่ทัศน์เลยพี่ทัศน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาชมอีกหนึ่งคันนะพี่ทัศน์
ครับ
คันนี้ก็รถบ้านเหมือนเดิมเนาะ
รถบ้านอันนี้แต่งน้อยรถเดิมๆอันนี้คันนี้เรียกเดิมๆ
แต่งน้อย แต่งน้อย คันนี้ค่าใช้จ่ายของแต่งประมาณเท่าไหร่นะพี่ทัศน์แต่งน้อย
ก็ล้านอัพล้านนิดๆ
ล้านอัพ โอ้โหหลักๆคือเน้นเรื่องระบบเบรกและช่วงล่างนะทุกคนนะ
เน้น
เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นิดนึงว่ามีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างคันนี้เป็น Legender ตัวไหนนะพี่ทัศน์
Legender ตัวท็อปขับ 4
ตัวท็อป ครับผม
ขับ4ตัวท็อปเลย
ครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนพี่ทัศน์จะใส่ชุดแต่ง GR เนาะ
แล้วพอ GR เขาออกแล้วก็ไปอัพเป็น GR
ครับผม
รอบคันแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านั้นเพื่อนว่าคันนี้ Legender มีของแต่งอะไรบ้างอย่างด้านหน้ามีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ทัศน์
ด้านหน้าก็ อัพเป็น GR
ครับผม
ใส่กันแมลง
ครับพี่
นะ
กันแมลง
ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างล่างก็ใส่ กาด
กาด
กันแข้ง
กันแข้ง เหมือนตัว Vivo เนาะพี่เนาะ
เหมือนตัวไฮลักตัวนั้น
ครับผม
นะ ตัวนี้แต่ตัวนี้มันมีแค่ครึ่งคัน
ครับพี่
มันไม่เยอะเหมือนคันนั้น
ครับผม
ก็3ชิ้น
เดี๋ยวผมไล่เพื่อนก่อนว่าคันนี้มีอะไรบ้างอย่างด้านหน้าจะเป็นกันชน Legender เดิมเนาะพี่ทัศน์เนาะไฟหน้าเดิมแต่ว่าจะมีที่ใส่เพิ่มก็คือจะเป็นชุดแต่ง
ค่ะ
GR ถูกไหมพี่ ตรงนี้นี่นะทุกคน
GR
นี่ แล้วก็พวกกรอบตรงนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะ กรอบตรงนี้พวกตัดหมอกตรงนี้เนาะที่เป็นของ
กรอบ
GR
พวกสเกิร์ตเป็นของ GR
ครับผมสเกิร์ตรอบคัน GR อย่างรอบคัน GR แพงไหมพี่ทัศน์
ก็จาก Legender อัพเป็น GR ก็ประมาณ 30,000 บวกลบ
30,000ก็ไม่ได้แพงเนาะพี่เนาะรวมทำสีไม่ได้แพงครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ขับ
ไม่แพงเท่าไหร่
Fortuner ที่ไม่ใช่ Legender จะต้องแปลงเยอะถูกไหมพี่
ถ้าแปลงเยอะมันก็ต้อง
เปลี่ยนไฟหน้าเนาะ
ยอดก็เพิ่มเยอะขึ้นไปไฟหน้ากันชนอะไรถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องเปลี่ยนเยอะ
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนกันชนหน้าเป็น Legender ทรงนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมพี่เป็นตัวท็อปเนาะ
ไฟหน้า
ครับผมโลโก้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะอันนี้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆกระจกเนาะพี่เนาะโลโก้กระจก
โลโก้ก็ต้องเปลี่ยน กระจก ถ้ารุ่นธรรมดามันก็ไม่ใช่กระจก
ใช่พี่อันนี้จะมีตัวกันแมลง <laughs> เพื่อนนะแนวลุยป่าเนาะ
กันมาแล้ว แนวลุยป่า
แล้วก็มีอันนึงก็คือที่พี่ทัศน์อธิบายก็คือจะเป็นตัวกันแข้งเนาะ
กันแข็ง
อันนี้คือมันปิดไปถึงไหนอะพี่
ก็ปิดจาก ใต้กันชนหน้ายาวไปถึงครึ่งคัน
ครับ อ๋อครึ่งคันจะไม่ได้เหมือนตัว vivo เนาะ
ถ้าตัวรีโวมันจะทั้งคัน
ครับ ไอตัวนั้นคือมันตั้งแต่หน้าจนไปถึงท้ายเลยนะทุกคนนะ
อัน นั้นมีครบ
ครับอย่างกันแข้งอันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่ทัศน์
ก็ครึ่งคันก็ประมาณ 40,000
ประมาณ 40,000 โอ้โหราคาก็ได้อยู่นะทุกคนนะ ครับผมแนวลุยป่าเลยทุกคนนะตรงนี้นะอ่ะอย่างด้านหน้าเราไล่จบแล้วต่อไปเรามาดูนี่เลยไฮไลท์เลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราพาดูด้านข้างก่อนดีกว่านิดนึงอย่างตรงนี้ก็น่าจะเป็น
40,000 ของ GR
คิ้วเนาะพี่เนาะของ GR
ชุดแต่ง GR
ครับผมเป็นคิ้วล้อนะเพื่อนนะของ GR
คิ้วล้อ GR กันศาสตร์ GR
ครับผม
คิ้ว
ก็คือจะมีคิ้วหน้าแล้วก็จนไปถึงคิ้วหลังเลยนะเพื่อนก็คือจะเป็นของ GR เลย
แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังแล้วก็คิ้วหลัง
ครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อนิดนึงพี่ทัศน์อยากดูล้อ
เป็น GR
อย่างอันนี้จะเป็นตัว TE37 Laser ถูกไหมพี่ทัศน์
T37 ลัด PCD
ครับผมโหสีสวยมากคือมันจะเป็นเทาออกดำๆเนาะพี่เนาะ
CMM
ครับผมสีสวยจริงทุกคนนะเฉพาะล้อประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่ทัศน์
อันนี้ขอบ20 สเปคมันก็28ครึ่งนะฮอป 15
ขอบ 20 ครับพี่ ครับพี่
150,000
150,000หายากไหมพี่สเปคนี้ใส่ Fortuner
ไม่ยากอ่ะ
ไม่ยาก
เบิก N Sport ได้เลย
ถ้าเงินถึงนะ <laughs> ทุกคนนะ
เงินถึงเบิกได้เลย
เงินหนึ่งเบิกได้เลยนะ150,000นะ
150,000ฝาครอบ
ตั้งหากถูกไหมพี่
เลเซอร์
ครับผม
อีกประมาณ 7,000
โอ้โหเฉพาะฝาเลนะทุกคนนะที่เขียนว่าเลฟอสเนี่ย
ชุดหนึ่งก็ 7,000ได้มั้ง
ครับไม่รวมน็อตนะเพื่อนนะน็อตก็น็อตเลแท้นะเนี่ย
น็อตก็ต่างหากอีก
น็อตตั้งหากนะทุกคนนะลองไปบวกราคาแล้วอย่างยางอะพี่
ยางก็เป็น BF กุลิตเป็นรุ่นเทล
ครับผม ครับพี่
ก็เส้นละ 12,000
เส้นละ 12,000 4 เส้นลองไปคูณนะเพื่อนนะ แล้วก็นี่เลยน่าจะเป็นไฮไลท์นะพี่เนาะอันนี้มันเป็นเบรกเหมือนกับตัว vivo ป่ะพี่
เบรกตัวเดียวกัน
อ๋อตัวเดียวกันเลยเป็น monoblock นะพี่เนาะ
monoblock
ครับ
ซิก หน้าหลัง370
หน้าหลังเลยจาน370นะทุกคนนะหน้าท้ายเลยเบรกอีกเท่าไหร่พี่ทัศน์
ฮะ เบรกก็ 550,000
เบรก 550,000โอ้โหนี่ทะลุ 600,000 กว่าแล้วนะเพื่อนนะนี่ผมให้ดูอีกหนึ่งไฮไลท์นี่
ก็ Öhlins sub tank
เป็น โช้ค Öhlins sub tank เพื่อนอันนี้อยากรู้พี่ทัศน์ปกติคนขับ Fortuner เขาใส่โช้คอันนี้กันไหม Öhlins เนี่ยพี่
ก็ส่วนมากเขาก็ ก็ใส่พวก Profender มั่งมันโหลดได้
ครับผมแนวซิ่งๆเนาะ
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันโหลดไม่ได้ตัวนี้มันได้
ครับ
standard
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น
spec
fitment เดิมรถถูกไหมพี่
ความสูงเท่าเดิม
ครับผม นี่นะทุกคน
sub tank หน้าหลัง
Öhlins sub tank หน้าหลังอีก150,000ป่ะพี่
150,000
150,000ทุกคนนะ sub tank นะโอ้โหเดี๋ยวมาดูด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างกระจกมองข้างเดิมนะพี่ทัศน์เนาะ
ของเดิม
ของเดิมแล้วก็จะมีโลโก้ GR บันไดเดิมไหมพี่
บันไดเดิม
บันไดเดิม แล้วก็จะมีนี่ คิ้วล้อหลังนั้นเพื่อนนะ GR นี่ให้ดู นี่มีเบรกหลัง monoblock ปกติมันต้องใส่เบรกไฟฟ้าป่ะพี่เบรกมือไฟฟ้าไหม
รุ่นนี้ไม่เป็นไฟฟ้า
อ๋อโอเค
เป็น manual อยู่แล้วโตโยต้า
โอเคครับผมโหแต่สวยมาก fitting เนี่ยผมไม่ดู fitting ชิดเลยนะเนี่ยทุกคนนะ เห็นแล้วเสียวแทนเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านหลังอย่างด้านหลังมีอะไรบ้างอะพี่ทัศน์
ด้านหลังก็ skirt ของ GR skirt ล่าง
ครับผม ครับ
แล้วก็คิ้วไฟท้าย
ครับพี่
แล้วก็สปอยเลอร์หลัง
ครับประมาณนี้กันชน
GR
Legender เดิมนะที่จะเพิ่มก็คือจะมีตัวนี้เนาะ
skirt ล่าง
นี่สเกิร์ตล่างตัวนี้
เป็น GR
เป็นของ GR ท่อมีทำไหมพี่ทัศน์
ท่อก็ HKS ครึ่งคันหลัง
อ๋อนี่จะเป็นปลายคาร์บอนนะทุกคนนะนี่
ฮะ
HKS อ๋อ sub tank มันจะโชว์นี่เลยอ่ะทุกคน
sub tank
โหสวยมากสวยมาก แล้วก็จะมีคาดหลังนี่เนาะพี่ทัศน์เนาะ
คันหลัง GR
GR ประมาณนี้ไฟท้าย
โลโก้แก้วก็ GR
เดิมนะ Legender นะเพื่อนนะนี่โลโก้แก้วตัวท็อป แล้วก็จะมีสปอยเลอร์นะพี่เนาะ
สปอยเลอร์ GR
GR แบบนี้เดี๋ยวดูภายในนิดนึงพี่ทัศน์ เพื่อนเรามาดูภายในเพิ่ม ภายในก็ต้องเปลี่ยนพวงมาลัยถูกไหมพี่ทัศน์
ฮะพวงมาลัยเอเลส
พวงมาลัย Endless มีลายเซ็นเหมือนเดิม
ฮะนาดี้เอเลสลายเซ็นเจ้าสำนัก
โอ้ย ลายเซ็นเหมือนเดิมนะคอถอด Works Bell นะพี่เนาะ
คอถอดเบิร์กเบล
ครับผมแล้วมี
ปรับ
วัดอะไรบ้างนะพี่
บูทกิดดี้
ปรับ boost GReddy อ่ะตรงกลางหนึ่งตัวละ
แล้วก็จอ FD
จอ FD ฝั่งซ้ายนู่นนะทุกคนนะตรงกลาง
Defi FD
ครับผม
แล้วก็วัดบูท
วัด boost
ขวามือตัวหนึ่ง
ขวามือ Defi
Defi
อันนี้เรียกว่าหน้ามืดป่ะพี่ใช่ปะ ถูกไหม
ตัวนี้เหรอตัวหน้ามืดตัวไม่ตัว
ใช่ปะ
N2
อ๋อตัว N2 โอเคพี่แล้วก็จะมีหัวเกียร์ที่เปลี่ยนเนาะพี่เนาะ
หัวเกียร์ก็บิวไซส์
U size นี่ Japan
Japan Limited
Limited ด้วยโอ้โห แป้นเหยียบเปลี่ยนด้วยนะ
แป้นเหยียบลาโซ่
ลาโซ่โอ้โหแต่เบาะตอนนี้ยังเดิมอยู่นะพี่ทัศน์เนาะ
เนี่ยเบาะ Legender จะเป็นเนี่ย
ครับผม
ถ้าเห็น เบาะแถบขาวกับภายในสีขาวเนี่ยขาวดำเนี่ยก็คือ Legender
ครับพี่ อ๋อแต่ถ้า GR คือเขาจะปัก
ถ้า GR ก็จะเป็นดำหมดเลย
เนาะ ครับพี่ครับพี่
ตัดแดง
โอเคครับผมดูเครื่องนิดนึงเดี๋ยวพี่ทัศน์นิดนึง อันเพื่อนเรามาดูเครื่อง Legender คันนี้นิดนึงนะเอาจริงคันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะทุกคนนะ
คันนี้
แต่ของแต่งนี้แบบโอ้โหเป็นล้าน
ใช้งาน เน้นของแต่งหลักๆ
ครับผมเน้นใช้งานด้วยแหละเพื่อนคันนี้นะ
เน้นของแต่งหลักแค่นั้นเอง
เรามาดูห้องเครื่องเครื่องเดิมแล้วพี่ทัศน์เนาะ
เครื่องเดิม remap
remap อย่างเดียวและมีใส่อะไรไหมพี่ของแต่ง
ก็มีแค่ฝาน้ำมันเครื่อง
อ๋อนี่
กิดดี้
พวกเนี้ยฝา
ฮะกองแผ่นของ HKS แค่นั้นเอง
ครับผม เอ็นเลสเนี่ยฝาน้ำมันเครื่องเกตดี้เนี่ยทุกคนแล้วก็จะมีกองแผ่นหนึ่ง HKS ประมาณนี้เลย
ฮะ
ของแต่งโดยรวมประมาณนี้พี่ทัศน์เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ได้เลยพี่ทัศน์ถ้างั้นเดี๋ยวพาไปบนในหมู่บ้านหน่อยนะ อยากจะรู้
ได้ครับ
feel โอลินเพื่อนเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ทัศน์ต่อบนรถนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับผมไป
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในกับเจ้า Legender แล้วนะนี่มาลองช่วงล่างโอลินอันนี้พี่ทัศน์ปรับหน้าหลังไว้ประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณ8เนี่ย
ประมาณ8ก็
หน้าหน่อย
หนึบๆเนาะพี่เนาะ
หนึบๆหน่อย
หนึบๆไม่ได้แข็งเกินไปนะพี่เนาะไม่ได้แข็งเกินไปอันนี้ผมถามเพิ่มดิพี่ทัศน์ทำไมพี่ทัศน์ถึงชอบพวงมาลัยอะพี่เนี่ยผมถ่ายให้ดู
เราสายซิ่งอ่ะ
ครับผมแล้ว
ก็ต้องมีพวงมาลัย
ครับ
นิดนึง
อันนี้คือไม่ใช่พวงของตัว vivo ใช่ไหมพี่ไม่ได้ถอดมาเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้ต่างหากนะ
อันนี้ต่างหาก
ครับผมมีลายเซ็นด้วยนะ
อันนี้เป็นเอเลส
ครับ
แต่ว่าไม่มีเอกาลา
ครับผม
เอกาลาอยู่คันนู้น
ครับ
อันนี้เป็นเอเลส
ได้ข่าวว่าพี่ทัศน์นี้มีพวงมาลัยเป็น10เลยปะ
ก็เป็น10แล้วครับ
เป็น 10
ชอบสะสม
มีแบรนด์ไหนมั่งอะพี่
ก็มีนาดี้มีโมโม่
ดีโมโม
นาดี้มันก็มีหลายสำนัก
ครับ
มีโอริโดอะไรงี้ด้วย
ครับแล้วแต่เขาจะมา collab กันเนาะ
แล้วแต่จะ collab เหมือน
ครับผม
บางคนเขาก็เหมือนกับสะสมรองเท้าอะไรเงี้ย collab
ครับแต่คือเราสะสมพวงมาลัย
เราสะสมพวงมาลัย
ครับ คือหลักๆอ่ะพี่จะชอบของ JDM ใช่ไหมพี่ที่ผมสังเกตนะเนี่ยถุงมือพี่ยังใส่
อ่า
HKS เลยถูกไหม
อ่า เคส
หลักๆคือเราจะชอบแนวแบบ JDM เลย
เขาใส่ถุงมือเนี่ยจับพวงมาลัยมันถลอก
ครับ ครับพี่ครับพี่
เราต้อง
ดูแลด้วยเนาะดูแลพวงมาลัยด้วย
มาใส่มือเปล่าๆแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยหนังมันแวบเลยนะไม่
ครับ ครับ
<laughs> มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็ใส่ถุงมือไว้กันมันเสียแค่นั้นเอง
ครับ ครับ แล้วอย่าง
จุดหลัก
แล้วอย่างอนาคตเบาะเนี่ยมีจะเปลี่ยนไหมพี่มีแผนไหม
ๆอาจจะเปลี่ยนถ้าเกิดมี
มีแบบ ครับผม
limited เข้ามา
อ๋อคือเราจะชอบอะไรที่มันแบบ <laughs> limited ใช่ไหมพี่
ถ้าตัวธรรมดาแล้วก็เฉยๆอ่ะ
มันก็หาได้ทั่วไปเนาะ
เออ ก็แต่ก่อนเราก็ใส่แบบเบาะซิ่งธรรมดาไง
ครับ ครับผม
ตอนนี้เรามีกำลังเราก็อยากจะใส่แบบพวก
ครับ
limited นะ
ตัวที่แบบ
เออ
หายากๆหน่อย
หายากๆหน่อยมีเข้ามา collab กับใครทำอะไรเงี้ยน่าสนใจเราอาจจะใส่
มีจำนวนการผลิต ครับผม ครับผม
เราก็ยังไม่เจอไงแค่นั้นเอง
ครับ คือเมื่อก่อนนะพี่ทัศน์จะเป็นคนชอบรถสองประตูรถเตี้ยพวกนี้ถูกไหมพี่รถ
ใช่
แป๊ดๆเลยครับผม
ก็คือ สายซิ่งอ่ะปกตินั่นแหละวัยรุ่นนั่นแหละ
ครับพี่ ครับแล้วทำไมถึงแบบย้ายมาเล่นแบบรถสูงๆหมดเลยพี่เพราะว่าในบ้านเมื่อกี้ที่เห็นก็จะมีวีโวยกสูงแล้วอ่ะมาแต่มาคานโหลดเตี้ยนะ
โหลดเตี้ย
<laughs> มาคานโหลดเตี้ยปอร์เช่แล้วก็จะมีคันเนี้ย Legender ก็ สูงเหมือนเดิมทำไมแบบเล่นรถแบบประเภทนี้หมดเลยพี่
ก็ เราเบื่อแล้วไง
อ่าครับผม
โอ้โหผมขับรถตั้งแต่อายุ12อ่ะ
อ่าครับโอ้12เลย
เออ
12นี่ป.6เนาะป.6
หัดขับรถเป็นก็ซิ่งเลยแหละก็ซิ่งมาตลอด
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
ก็เบื่อแล้ว
อ่าครับก็แสดงว่าเมื่อก่อนเราก็เล่นแต่พวกรถโหลดเตี้ยๆถูกไหมพี่ใช่ไหม
มันสุดทางแล้วล่ะ รถเตี้ยรถโหลดอะไรเราเล่นหมดแล้วเราเบื่อแล้วเราเบื่ออายุถึงแล้วอ่ะ
อ่าครับ อ่าครับ เราก็เลยมาเล่น เราก็เลยมาแบบเปลี่ยนแนวมาเอาแนวนี้บ้างคือแนวเนี้ยมันไปได้หมดนะพี่เนาะน้ำท่วมก็ไปได้
แนว ไปได้คือ
อ่า
หยิบกุญแจ
อ่า
ไม่ต้องคิดเยอะ
อ่าครับผม
เวลาถ้าเป็นแต่ก่อน มีหลังๆถ้าเป็นรถซิ่งเตี้ยมันก็
อ่าครับ มันต้องคิดเส้นทางด้วยจริงจะไปไหนอะพี่
เออ ก็เลยไม่ได้ใช้สักทีไงสุดท้ายก็ฝากอู่ไว้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าครับผม
มันไม่ได้จอดบ้านหรอก
อ่าครับผม
พวกนั้นอะแต่
น้ำท่วมก็วิ่งไม่ได้เนาะ
งจนไม่ได้จอดบ้านเลยก็เลย
อ่าครับผม
สุดท้ายเกรงใจน้องคนที่ฝากกับคนที่เขาสไลด์ไปทุกวันทุกวัน
อ่าครับ อ่าครับ อ่า
ขายไปเลย
เราก็เลยค่ะ
มีคนมาขอซื้อแล้วก็เลยขายไป
อ่าครับอ๋อเราก็เลยแบบมาเล่นรถแนวนี้แล้วที่สำคัญคือรถคันนี้คือผู้หญิงขับแฟนขับอ่ะพี่
เออ เออแฟนใช้ด้วย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดของแต่งนะทุกคนนะเฉพาะ
เออ แฟนใช้ด้วย บางทีพี่ชายก็เอามาใช้
อ่าครับ
เขาใช้รถสปอร์ตไอ้รถเบนซ์น่ะ
อ่าครับ
อีคูปอยู่ไงไอ้คันเก่าผมอ่ะบางทีเขาก็ต้องมาเอาคันนี้ไปใช้ก็สลับมา
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับ
ก็คือต้องมี
คือจากคลิปที่แล้วอะที่ผมถ่ายตัว vivo พิทัศน์อะของแต่งแบบ2 ล้านกว่าบาทอะมีคนถามพี่ว่าอุ้ยแต่งของเป็นล้านเลยอะไรเงี้ยใช้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยวิ่งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปจอดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่
อืม ก็ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
อ่าครับ ครับ
ไอเราเคย แต่งมาก่อนไงเราก็ชอบแล้วก็ใส่เข้าไปมันมีของให้ใส่แล้วก็ใส่ไง
อ่าครับ อ่าครับพี่
อย่างถ้าเกิดไปเราไปออก ไม่ใช่รีโวไปออกฟอร์ดอย่างเงี้ย
อ่าครับ
มันก็ไม่มีให้ใส่หรอก
ของก็ไม่ได้เยอะเนาะ
ใช่เบรกเจอเบรกเข้าไปก็จบแล้วใส่ไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับแต่อันนี้เบรกตรงรุ่นเนาะใช่ไหมขาตรงรุ่นเลย
อันนี้มันพวก สาย สายซิ่งเขารู้กันเนี่ย
อ่าครับอ่าครับผม
ตรงรุ่นเลยเนี่ย Fortuner
อ่าครับ
ทั่วประเทศนี่เขารู้กันเนี่ยพอใส่ปุ๊บนี่โอ้โหมีตรงรุ่น
อ่าครับผม
เออถ้าพอไปรีโวมันก็มีตรงรุ่นด้วยไงก็เลย
อ่าครับ
ก็เลยต้องแต่งไปเรื่อยๆมันก็เลยมี แต่ภายในเราจะเน้นซิ่งหน่อย
อ่าครับคือทุกคันนะที่เราแต่งอ่ะไม่ว่าจะแพงแค่ไหนอ่ะคือใช้งานจริงหมดถูกไหมพี่
ใช่ใช้งานจริง
อ่าครับผมเออบางคนอ่ะชอบบอกว่าแต่งแพงแบบไม่กล้าใช้หรอกไม่กล้าไปจอดหรอกแต่เราก็ใช้ทุกวันเนาะ
ก็ใช้ใช้แต่ว่า
ใช่ผมตามเฟซพี่พี่ก็ไปจอด นู่นนี่นั่นถูกไหมพี่เออปกติ
เออก็เราก็ขับรถเล่นไปเรื่อยๆ
อ่าครับ
ปกติเราไม่นั่นเป็นแต่ว่าเราไม่เข้าไปลุยน้ำท่วมไปลุยขี้โคลนนะ
อ่า อ่าครับผมครับผมแต่ถามลุยได้ไหมมันก็ลุยได้นะพี่เนาะเพราะมันทำมาเพื่อลุย
ลุยได้แต่ เออแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเบรกเราแพงอ่ะเราก็ไม่อยากไปลุยอย่างนั้นเวลาล้างแล้วมันลำบากไงใช่ไหม
อ่า เออ เบรกก็ เบรกก็ล่อไปเกือบ600,000นะทุกคนนะ
เออ
monoblock เนี่ย
มันก็ต้อง ต้องรักษาเบรกด้วยเด็กหน่อยเผื่อ
ใช่ล้อแท้ด้วยนะล้อแสนกว่านะเออ
ใช่ล้อก็แท้เดี๋ยวเป็นรอยอีกอะไรเงี้ยมันคือทำให้แบบก็ต้องระวังนิดนึงก็ขับทางดำอ่ะจบ
<laughs> ใช่ใช่ อืมใช่ใช่ อ่า
ง่าย
ครับผม
ลุยนิดหน่อยน้ำท่วม
ครับผมประมาณนี้เพื่อนนะวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งคันนะรถของพี่ทัศน์นะ Fortuner Legender นะคันนี้ของแต่งโดยรวมประมาณล้านกว่าๆนะเพื่อนนะเฉพาะแค่ล้อเบรกยางโช้คนี่โอ้โหก็ล่อไปเป็นล้านแล้วนะเพื่อนนะมีคันไหนที่อยากได้เอามาแต่งไหมพี่รถแบบแนวสูงๆมีชอบคันไหนไหมพี่
ก็ไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าแนวสูงก็ต้องเล่นโตโยต้าแหละผมก็ไม่เล่นแบรนด์อื่นนะผมก็ไม่มั่นใจ
ไม่มีแล้ว อ่าครับ เพราะว่าของแต่งมันเยอะเนาะรถญี่ปุ่นอืมใช่ใช่ใช่
เออ เนาะมันก็แนวญี่ปุ่นมีก็มิซูนี่แหละ
อ่าครับ อ่าครับผมมิตซูอ่ะพี่
ตัวใหม่ กระบะตัวใหม่เนี่ย
อ่าครับผม
มันมีที่ญี่ปุ่นแล้วไง
อ๋อ ส่วนใหญ่รถที่เราจะซื้อเราจะต้องคิดนะพี่น้องว่ามันมีของแต่งรองรับหรือเปล่าถูกไหม
ใช่มีของแต่งไหมแล้วอย่างน้อยก็ต้องแบรนด์ญี่ปุ่นนิดนึงเพราะเรามันพวก
อ่าครับผม อ่าครับผม
JDM
เพราะรถยุโรปอะเอาจริงมันแต่งได้น้อยนะพี่เนาะตัวเลือกมันน้อยแต่งเยอะแม่งออกทะเลพี่
โอ้ใช่ รถ รถยุโรปผม ลองแล้วไง
<laughs> อ่าครับผม
สุดท้ายก็ต้องวกกลับมา JDM อยู่ดี
อืม ของเล่นมันน้อยพี่ของเล่นมันน้อย
เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ชอบของแต่งมันมีไม่เยอะนี่
อ่า ใช่ใช่พี่ใช่มันแต่งเยอะไม่ค่อยได้พี่เออมันแต่งเยอะไม่ได้รถยุโรปจริง
แต่งมากก็ไม่ได้ มันแต่งมากไม่ได้มันไม่ใช่สายนั้น
ใช่พี่ อืมใช่ใช่
แต่ถ้ารถญี่ปุ่นนี่แต่งได้เต็มที่เออ
แต่งไปเถอะเนาะจะเปลี่ยนเปลี่ยนเบาะฝาอะไรเปลี่ยนไปเถอะจริง
เออ ใช่มันเป็นสายญี่ปุ่นอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่โอเคประมาณนี้เพื่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวจะขึ้น Facebook พี่ทัศน์ให้เผื่อเพื่อนจะไปติดตามพี่ทัศน์นะใครชอบกดไลค์และกดแชร์หน่อยคลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะหรือใครมีรถสวยๆก็ส่งรูปกันมาได้นะที่เพจ Ball VCK วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย